ในส่วนของแรงงานที่เข้ามานะครับ มันก็มี 2 นัยยะ นัยยะแรกที่ลักลอบเข้ามาโดยตรง เราก็มีมาตรการร่วมกันระหว่างพลเรือนทหารตำรวจ ซีลชายแดนเราเนี่ยเป็น 3 ชั้นนะครับ ชั้นนอก ชั้นกลาง ชั้นใน มาตรการทางระนองของเรานี่เข้มข้น ทำให้จำนวนผู้ลักลอบเนี่ยเราจับได้บ่อยครั้งมาก เกือบทุกวันก็ว่าได้ จนตอนนี้ก็ทราบว่าต้องเบี่ยงเบนเส้นทางไปทางอื่น ก็เรายังคงเข้มข้นในเรื่องแรงงานเถื่อนอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ที่ทางจังหวัดระนองโดยพลเรือนตำรวจทหาร กับผมผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกับผู้ช่วยทูตแรงงานของเมียนมาเพื่อนบ้านเรานะครับ ได้มาส่งพี่น้องแรงงานที่เป็นผู้ต้องกักก็คือหลบหนีเข้าเมืองแล้วครับ หรือกระทำความผิดในประเทศไทยครับจำนวน 102 คนกลับบ้านในวันนี้ ยังเหลือผู้ต้องกักอีกประมาณ 400 กว่าคนนะครับ ที่จะต้องดำเนินการต่อไป อันนี้ก็อยากจะเรียนอย่างตรงไปตรงมาและขอความร่วมมือไปยังทุกคนรวมทั้งแรงงานเอง ผู้ประกอบการเอง ผู้มีส่วนได้เสียต่างๆเองนะครับ ว่าประเทศไทยเรายังมีความต้องการแรงงานที่ถูกต้องจำนวนมากนะครับ ขอให้ท่านเข้ามาโดยชอบโดยถูกต้องปัญหาทุกอย่างจะไม่เกิด ท่านจะได้รับการคุ้มครอง ท่านจะได้รับสวัสดิการอะไรต่างๆ ตามที่กฎหมายไทยรองรับนะครับ ก็ขอความร่วมมือมายังผู้ประกอบการทั้งภาคการเกษตร ทั้งภาคโรงงานอุตสาหกรรม หรือผู้ประกอบการรายย่อยอื่นๆนะครับ รวมทั้งตัวแรงงานเองนะครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับ มาตรการในวันนี้เราร่วมกับด่านศุลกากร ร่วมกับตำรวจทหารนี่มาส่งพี่น้องเราเพื่อนบ้านเรากลับบ้าน ก็ขอให้เขาเดินทางโดยสวัสดิภาพ ส่วนมาตรการทางด้านแรงงาน และการสกัดกั้นต่างๆ เรายังดำเนินการต่อเนื่องอย่างเข้มข้นครับ ในการประสานงานนะครับ ก็ในระดับพื้นที่นะครับ ก็มีการประสานงานกันระหว่างตม.เรากับตม.ฝ่ายเมียนมาในการผลักส่งผู้ต้องกักในทุกวงรอบนะครับ ซึ่งบางครั้งก็ราบรื่น บางครั้งก็ติดขัดปัญหาอุปสรรคจากภายในประเทศของเพื่อนบ้านเราบ้าง ก็ทำให้จำนวนผู้ต้องกักของเรานี่มีจำนวนมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามมีการประสานงานโดยใกล้ชิดในระดับพื้นที่ระหว่างตม.ไทยกับตม.เมียนมาครับ